เราจะมา decode วิสัยทัศน์แห่งพระเมตตาที่ยิ่งใหญ่ของพระพันปีหลวง ที่มุ่งเน้นไปที่การสร้างศิลปาชีพ เพื่อพลิกชีวิตราษฎรชาวไทยทั่วประเทศ ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเศรษฐกิจชุมชนของไทย อะไรคือกลไกสำคัญที่สามารถเปลี่ยนชาวนาชาวไร่ธรรมดา ให้กลายมาเป็นช่างศิลป์ชั้นสูง ที่สามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงได้ตลอดทั้งปี มาถอดรหัสนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ตลอดหลายทศวรรษ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ไปทรงเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภูมิภาค และภาพที่ทรงทอดพระเนตรเห็นอยู่เสมอ คือความยากลำบากของประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่ ที่มีอาชีพหลักคือเกษตรกรรม ซึ่งต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนของดินฟ้าอากาศ และปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ จากการโดยเสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรอย่างใกล้ชิด พระองค์ทรงสังเกตเห็นว่าในช่วงว่างเว้นจากการทำนาทำไร่ ชาวบ้านจะผลิตงานหัตถกรรมพื้นบ้านที่มีลวดลายและเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งงานเหล่านี้สะท้อนถึงภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน แต่กลับถูกมองข้าม และไม่มีช่องทางในการสร้างรายได้อย่างจริงจัง พระองค์จึงทรงมีพระราชดำริที่จะเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ให้เป็นอาชีพเสริม เพื่อเป็นรายได้สำรองสำหรับครอบครัว นี่คือจุดเริ่มต้นแห่งพระมหากรุณาธิคุณ ที่นำไปสู่การก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในที่สุด มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพที่ก่อตั้งขึ้นในปี พอศอสองพันห้าร้อยสิบเก้า จึงเปรียบเสมือนโรงเรียนช่างศิลป์ขนาดใหญ่ และศูนย์บ่มเพาะอาชีพที่กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศ แต่หัวใจของโครงการนี้ไม่ได้มีแค่การสร้างชิ้นงาน หากแต่เป็นการสร้างคนและยกระดับศักดิ์ศรีของผู้ที่เข้าร่วมโครงการอย่างแท้จริง หลักการแรกคือการฟื้นฟูและต่อยอดภูมิปัญญาที่กำลังจะสูญหาย โครงการศิลปาชีพได้ชุบชีวิตงานศิลป์ชั้นครูหลายแขนงที่อาจเลือนหายไปตามกาลเวลา พระองค์ทรงเป็นผู้ค้นหาและผู้สนับสนุนหลักในการรวบรวมช่างผู้เฒ่าผู้แก่มาถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ไม่เคยมีการบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อให้ช่างรุ่นใหม่ได้เรียนรู้งานประณีตศิลป์ชั้นสูง เช่นความวิจิตรของผ้าไหมมัดหมี่และผ้าไหมแพรวา ที่ใช้เทคนิคการทอและสีย้อมแบบโบราณอันเป็นเอกลักษณ์ งานเครื่องถมเงินถมทองจากภาคใต้ที่ต้องใช้ความชำนาญสูง ไปจนถึงงานปักผ้าของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ซึ่งมีการออกแบบลวดลายที่ลึกซึ้ง และมีความหมายทางวัฒนธรรม โดยทุกชิ้นงานต้องคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์และมาตรฐานของศิลปะไทย หลักการที่สองคือการสร้างรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนให้กับสมาชิก เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับการฝึกฝนทักษะฝีมืออย่างจริงจัง ผ่านหลักสูตรการเรียนรู้ที่เข้มข้น และต่อเนื่องราวกับเป็นโรงเรียนช่างศิลป์ ภายใต้การดูแลของครูผู้เชี่ยวชาญ จนพวกเขาสามารถพัฒนาตนเองจากชาวนาธรรมดา กลายเป็นช่างศิลป์ชั้นยอด ที่มีฝีมือประณีตระดับโลก และที่สำคัญคือ งานศิลปาชีพสามารถสร้างรายได้ที่แน่นอนตลอดทั้งปีให้กับพวกเขา รายได้นี้ช่วยให้พวกเขามีทุนรอนส่งลูกหลานเรียนในระดับที่สูงขึ้น และที่สำคัญคือการสร้างความภูมิใจในสายตาของคนในสังคม ซึ่งเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของครัวเรือนให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน สิ่งที่ทำให้โครงการศิลปาชีพเป็นที่ยอมรับและยั่งยืนมาจนถึงทุกวันนี้ คือการวางรากฐานทางความคิดที่แข็งแกร่ง นั่นคือการใช้หลักการอนุรักษ์ควบคู่กับการพัฒนา โดยทรงเน้นย้ำให้มีการใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่นตลอดทั้งกระบวนการผลิต เช่นการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเอง การใช้ต้นกก ใบลาน หรือวัสดุธรรมชาติในชุมชน นี่ไม่ใช่แค่การประหยัด แต่เป็นการสร้างวงจรเศรษฐกิจขนาดเล็ก ให้หมุนเวียนอยู่ภายในชุมชน และสร้างภูมิคุ้มกันให้ชุมชนพึ่งพาตนเองได้ ลดการพึ่งพาตลาดภายนอก ถือเป็นการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต และประกอบอาชีพได้อย่างสมบูรณ์แบบ นอกจากมิติทางเศรษฐกิจและสังคมแล้ว โครงการนี้ยังเป็นกลไกสำคัญในการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งชุดไทยพระราชนิยม ที่พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้มีการออกแบบอย่างเป็นระบบ เพื่อใช้เป็นเครื่องแต่งกายประจำชาติในโอกาสต่างๆ ชุดไทยเหล่านี้ล้วนใช้ผ้าและหัตถกรรมจากโครงการศิลปาชีพ ทำให้สินค้าไทยได้ปรากฏอย่างสง่างามในเวทีนานาชาติ สิ่งนี้ไม่เพียงแต่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ แต่ยังสร้างความต้องการของตลาดโลกให้กับผลิตภัณฑ์ของราษฎรอย่างยั่งยืน เป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยสู่สากลอย่างทรงพลังที่สุด ผลงานของช่างศิลป์จากโครงการนี้ได้ถูกพัฒนาและจัดแสดงในรูปแบบประณีตศิลป์ชั้นสูง ที่สถาบันสิริกิติ์และพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน ณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อาทิเช่น งานคร่ำทอง งานปักผ้าโบราณขนาดใหญ่ และพระที่นั่งจำลองที่แกะสลักอย่างวิจิตรบรรจง ซึ่งเปิดโอกาสให้คนไทยและชาวต่างชาติ ได้ชื่นชมความวิจิตรของงานฝีมือ และสร้างความภาคภูมิใจในมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ เป็นการตอกย้ำคุณค่าของงานศิลปาชีพที่อยู่คู่แผ่นดินไทยอย่างแท้จริง พระราชกรณียกิจของพระพันปีหลวงไม่ได้จำกัดอยู่แค่การสร้างอาชีพ แต่เป็นเรื่องของการสร้างความมั่นคงในทุกมิติของชีวิตราษฎรเสมอ โดยเฉพาะการเชื่อมโยงอาชีพเข้ากับการอนุรักษ์ธรรมชาติ เช่นโครงการพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตที่เน้นให้คนและป่าอยู่ร่วมกันได้อย่างเกื้อกูล ทรงเน้นย้ำถึงความสำคัญของการรักษาผืนป่าและแหล่งน้ำ ซึ่งเป็นต้นทางของวัตถุดิบและชีวิตของเกษตรกร รวมถึงการให้ความสำคัญกับการศึกษา เพื่อพัฒนาปัญญาและองค์ความรู้ของประชาชนในทุกพื้นที่ อันเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพจึงเป็นมากกว่าโครงการ แต่เป็นมรดกทางความคิดที่พระองค์ทรงมอบให้แก่ชาวไทย ที่ไม่ได้มอบแค่เงินและงาน แต่เป็นการมอบศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจ ในการเป็นผู้มีฝีมือและสามารถพึ่งพาตนเองได้ นี่คือบทสรุปวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลของพระพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินอย่างแท้จริง